STUDER ตัว D เจ็ดสามหนึ่ง ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ซึ่งเป็นรุ่น Professional ใช้ในสตูดิโอนะครับ ตัวนี้พี่ทรงชัยกีนะครับ ส่งมาบอกว่าให้ รบกวนพี่เป็ดดูนิดนึงนะครับ แบตเตอรี่ backup มีสารเคมีลงไปทำลายบนแผ่น พี ซี บี นะครับ ตัวนี้น่าจะแก้ไขกลับมาค่อนข้างยาก เพราะว่าขา ไอ ซี ตัวนี้โดนกัดกร่อน ตัว connecting สายแพรตัวนี้โดนกัดกร่อนหมด ตัวนี้ถอดไม่ออกนะฮะ ตัวนี้ลงน้ำยาไว้เดี๋ยวอีกสักครู่คงจะถอดออก มีร่องรอยของ พี ซี บี หลุดล่อนออกมาเป็นแผ่นนะครับ ตัวสารเคลือบ พี ซี บี เขียวๆนี่หลุดออกมาเป็นแผ่นเลย แต่ความ ยากไม่ได้อยู่ตรงนี้ นี่ความยากอยู่ตรงนี้ นะครับ ใครที่รู้จัก connector ที่ใช้ว่า Neutrik นี่ครับ N E U แล้วก็ T R I K ใช่ไหม N E U T R I K ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัว connector เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่ มีชื่อเสียงนะครับ ที่ใช้ในเครื่องระดับ High End ระดับ Professional นะครับ ความยากของมันก็คือหลังจากที่ถอดน็อตยึดแท่นแล้วนะครับ แผ่น panel ด้านหลังนี้จะยึดติดกับ แผ่นด้านล่างนะครับ ซึ่ง ไม่สามารถถอดได้ หลังจากถอดน็อตหมดแล้วปุ๊บ ก็ไม่สามารถถอด connector ตัวนี้ได้ กว่าจะหาวิธีถอดถอด connector ตัวนี้ได้นี่ โอ้โห ผมต้องไปค้นในสารบบของเจ้าตัว connector บริษัทผู้ผลิตตรงนี้แล้วขอดู โครงสร้างของมันนะครับ ว่ามัน มันชิ้นส่วนมันประกอบยังไง มันถึงยึดติดอย่างนี้โดยที่ ไม่สามารถถอดชิ้นส่วนตรงด้านทั้งด้านนอกและด้านในได้เลยนะครับ ปรากฏว่ากว่าจะหาได้ก็ดาวน์โหลดไฟล์มาดูนะครับ trick ของมันอยู่ตรงที่ มีแกนล็อกอยู่ด้านใน มีแกนล็อกอยู่ด้านในนี้นะครับ เป็นสกรูล็อก เป็นเป็นเอาง่ายๆเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ คุณจะต้องหมุนใช้สกรูเล็กๆ หมุน ทวนเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นหลังจากที่เราหมุนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากที่เราหมุนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้าตัวแผ่นนี้จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายมากเลยนะฮะ เจ้าตัวแผ่นนี้จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายมากเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ทางด้านในถ้ามองดีๆ จะเห็นมีร่องขาวขาวเล็ก ๆ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีเอาไขควงแบนขนาดเล็กเนี่ย เข้าไปจิ้มดูได้ปุ๊บ แล้วก็หมุนย้อนทวนเข็มไปนิดหนึ่งนะครับ หลังจากทวนเข็มไปจะทำให้ตัวล็อกมันหลุด พอตัวล็อกหลุดเป็นไงฮะ โอ้โห สวรรค์ทรงโปรดเลยผมใช้เวลาหามาทั้ง how to หลายรอบมากเลยกว่าจะเจอนะครับ แค่เจอแค่นี้ก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งบทเรียนสำคัญนะครับ ในการถอด เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่ยึดติดนะครับ กับแท่นนะครับ รุ่นตัวนี้มีรุ่นชื่อ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อรุ่นให้นะครับ อ่า นี่แหละครับ วิธีการถอดเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วจะไม่สามารถถอดที่มันยึดกับแท่นได้เลยเนี่ยฮะ ถอดไม่ออก จะถอดทางด้านในก็ถอดไม่ออก นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญนะครับสำหรับใครที่ ต้องการซ่อม ตัว Studer นะครับ แต่ช่างเก่งๆ น่าจะหาวิธีถอดได้ง่ายแล้วครับ แต่สำหรับผมแล้วนี่คือเป็นบทเรียนใหม่หนึ่งบทเรียนครับ